เมื่อเกือบ5 ทุ่มที่ผ่านมานะคะศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้มีรายงานเรื่องของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศลาวนะคะขนาดความแรงอยู่ที่ 4.8 ริกเตอร์ศูนย์กลาง 55 กิโลเมตรห่างจากอำเภอแม่ริมจังหวัดน่านนะคะซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนรวมถึงทรัพย์สินด้วยค่ะแต่ขณะเดียวกันนะคะก็มีรายงานเหมือนกันว่าที่จังหวัดเลยทั้งจังหวัดเกิดแผ่นดินไหวค่ะโดยเฉพาะที่อำเภอปากชมนะคะแล้วก็อำเภอเชียงคานจนถึงตัวจังหวัดเลยเนี่ยรับแรงสั่นไหวได้ประมาณ 5 วินาที 2 ครั้งด้วยกันค่ะโดยเฉพาะที่บริเวณอ่างเก็บน้ำน้ำหนานอำเภอเมืองจังหวัดเลย หลังจากที่เครื่องสัญญาณแผ่นดินไหวดังขึ้นนะคะแล้วก็มีไฟอาลาร์มสีเหลืองก็มีติดขึ้นมาชาวบ้านนะคะโดยเฉพาะทางผู้นำหมู่บ้านนายกอบต.ก็ได้มีการสั่งการอพยพพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำออกจากพื้นที่เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะก็มีการฝึกซ้อมกันมาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะเรื่องของการดูแลเครื่องตรวจแผ่นดินไหวแล้วก็ถ้าหากว่ามีการเตือนขึ้นมาด้วยสัญญาณสีเหลืองหรือสีแดงเนี่ยติดขึ้นก็ต้องอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่โดยด่วนเพื่อความปลอดภัยนะคะก็มีการปฏิบัติกันตามขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีรายงานด้วยว่าเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนั้นสะเทือนไปถึงอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะรู้สึกถึงการสั่นไหวได้ด้วยค่ะรวมถึงอีกหลายจังหวัดนะคะ
ค่ะ จากบ้าน